ไป
โอ้
อิวฟ้า
โอ้ยอย่าว่ามันจะวิ่ง
จับไว้ดิ เริ่มอัดแล้วนะ
อ่า
เอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะมาดูน้องกาฟิลเห็นบ่น้องกาฟิลเป็นหนุ่มหล่อนะคะ เป็นแบบว่าไทยบ้านหมาไทยบ้านนะคะนี่หมาไทยบ้านรูปหล่อไหมคะพี่น้องดูผิวหนังผิวเผิงกับสวยงามเนาะสะอาดสะอาดดีเนาะแต่เปิดเข้ามาด้านในพี่น้อง เรามักจะพบเจอกับนะคะ มันจะเป็นแบบว่าแดงๆเป็นไรตัวนี้จะไม่มีเห็บนะคะ แต่จะมีไรไล่มาแต่ใสไรมาจากไก่หนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญบ้านไหนเลี้ยงไก่แล้วมีหมาด้วย มักจะเจอไรนะคะ เปิดเข้าไปนี่สิเห็นแบบว่า แดงๆไต่ๆยุบยิบยุบยิบเวลาแบบว่ามันขึ้นข้นนะให้ไก่เนี่ยมันขึ้นข้นเด้อพี่น้องมันจะคันนะคะ น้องฟ้าของเราช่วยได้เช่นเดิมเอาจับผู้เบาไว้ก่อนผู้เบาสีแล่นหนีผู้เบาย่านน้ำนะคะผู้เบาย่านน้ำเด้อ เอากาฟิลอยู่นิ่งๆนี่นะตัวใหญ่โตขนาดนี้อู้ต้องใช้น้องฟ้าเยอะแน่นอนเลยนะคะ บอกเลยว่าน้องฟ้าเป็นหัวเชื้อแชมพูเข้มข้นนะคะบ่ต้องใส่หลายใส่น้อยๆก็ตายนะคะใส่น้อยๆก็สูญเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ เปิดฝาน้องฟ้าขึ้นมาก่อนอย่าเล่นหนี้เยอะอย่าเล่นหนี้นี่นะ น้ำประมาณสิบลิตรน้องฟ้าน้องช่วยน้องฟ้าหนึ่งฝาเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแก่การจัดการกับไรแล้วมือนี้ห้ามมาจัดการแต่ให้อย่างเดียวไม่มีเห็บแต่มีไรไก่นะแม่นะนี่เด้อ อ้าวมาที่นี่นั่นอย่าฟอแล้วนี่ <laughs> ย่านน้ำบ่ต้องย่านครับนายครับเดี๋ยวจะช่วยให้ลดคันได้เดี๋ยวจะช่วยจัดการไรให้สูญเสียชีวิตเราก็ผสมน้องฟ้าลงไปในคู่ถังกะละมังเสร็จแล้วเราก็ราดตัวลงไป ง่ายง่าย เอาฟิว
จับ
เอาฟิวอย่าแล่นหนี
เออก็จับดีๆหน่อยเอาลาดตรงนี้เลย
โอ้ย เอาฟิวมาที่นี่เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะอู้มาขึ้นยุ่งยากแถวนี้เห็นบ่เห็นบ่นี่แหละผู้บ่าวไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้านมันสิอาบน้ำยากจังสิละพี่น้องนะคะแล้วก็จะสะสมทั้งเห็บสะสมทั้งหมัดสะสมทั้งไรไว้นะคะ
โอ้
โอ้เป็นการอาบน้ำที่ยุ่งยากที่สุดในประเทศไทยอ่ะนะ
ก็จับนั้นที่แม่
มันวิ่งหนีไปแล้วพี่น้องมัน มันวิ่งหนีไปแล้วพี่น้องบักกาฟิว ได้ครึ่งนึงได้คือเก่า ได้ครึ่งนึง อ้าว ที่นี่ น้ำน้องฟ้าของเราเหลือแต่หมาวิ่งหนีไปเร็วพี่น้อง เราจะเอาไปไหนเราก็เอาน้ำน้องฟ้าเราไปราดที่ข้อไก่นะ
เออ
เออเด้อนี่น้ำน้องฟ้าเหลืออย่าเอาบาดทิ้งนะเอาไปราดที่ข้อไก่เพื่อฆ่าไรไก่นะจ๊ะเมื่อไรในข้อไก่หมดแล้วมันก็จะไม่มาขึ้นหมาของเราโอเคป่ะจ๊ะนี่เด้ออย่าไปเททิ้งเด็ดขาดเอาไปหดมดก็ได้เด้อเอาไปลดมดก็ได้นะคะมดคันแดงไฟนั่นแหละเอาไปหดเลยโอ้ยนี่ไปค่ะคลิปนี้จบแล้วใครอยากได้น้องฟ้าเอาไปฆ่าเห็บฆ่าหมัดเอาไปฆ่าไรไก่นะพี่น้องเอาไปฆ่ามดก็ได้นะเนื่องจากหมามันวิ่งหนีไปแล้วเอาไปฆ่ามดแล้วกันนะคะ <laughs> โอ้ย